ถนนราชดำเนินเป็นถนนสายประวัติศาสตร์สำคัญของกรุงเทพมหานคร ตัดผ่านพื้นที่เขตพระนคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและเขตดุสิต สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2446 เส้นทางถูกออกแบบให้เชื่อมต่อพระราชวังดุสิต พระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตลอดเส้นทางของถนนราชดำเนินมีเรื่องราว สถานที่สำคัญ ตลอดจนสถาปัตยกรรมงดงามมากมาย ที่เหมาะกับการค้นคว้าประวัติศาสตร์ชาติไทย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ถนนราชดำเนินแบ่งออกเป็น 3 ช่วง เริ่มจากถนนศรีอยุธยาถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ คือถนนราชดำเนินนอก จากสะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงสะพานผ่านพิภพลีลา คือถนนราชดำเนินกลาง และจากสะพานผ่านพิภพลีลาไปถึงมุมถนนหน้าพระลาน คือถนนราชดำเนินใน กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย